พี่น้องครับอย่าลืมนะครับ ดู คลิปของสสสุนัยทุกครั้งช่วยกดไลค์ด้วยครับ กดไลค์นิ้วโป้ยกมือเนี่ย เพราะว่าการกดไลค์ของท่านจะช่วยให้คลิปของเรากระจายออกไปมาก จะทำให้ประชาชนได้รับรู้มากขึ้น ผม พูดให้ท่านเห็นถึงว่าในวิกฤตอย่างนี้ ปรากฏว่าประเทศไทยก็เป็นซากคนป่วยนอนติดเตียง ในขณะเดียวกัน การบินไทยก็ เป็นซากคนป่วยนอนติดเตียง แต่เขาก็ลุมทึง หาผลประโยชน์กัน ผมบอกกับท่านแล้วครับว่าในโครงสร้างระบบอย่างนี้เนี่ย มันเป็นโครงสร้างที่เราคนยากคนจนพึ่งพาอะไรไม่ได้ประชาชนส่วนใหญ่พึ่งพาไม่ได้ ในวันที่ไม่มีวิกฤต รุนแรง ก็พอหวานอมขมกลืนอยู่กันไปได้ก็ไม่ทำให้ใครอยากจะไปรู้อะไรมากก็ทำมาหากินไปนี่คือชาวบ้าน แต่พอเกิดวิกฤตรุนแรงอย่างนี้มันถึงขนาดจะอดตายถึงฆ่าตัวตายกันนี่ คนก็ต้องหวนคิดกัน ดังนั้น ภาพของผู้นำต่างประเทศเขาเสียสละกันบริจาคเงิน บริจาคทรัพย์ส่วนตัว กษัตริย์ซาอุกษัตริย์ราชวงศ์ต่างๆมีข่าวออกมาพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เข้ามาช่วย ประธานาธิบดี นายกรัฐมนตรีประเทศต่างๆไม่รับเงินเดือน เชิญชวนให้คณะรัฐมนตรีรับเงินไม่งดการรับเงินเดือนแล้วเอาเงินมาสมทบกองทุนนั้นกองทุนนี้ก็ช่วยกันไปเป็นเชิงสัญลักษณ์แต่แน่นอนครับการแก้ปัญหาก็ต้องใช้งบประมาณแผ่นดินเป็นหลักไม่ว่าทุกไม่ว่าประเทศไหน แต่ปรากฏว่ารัฐบาลประยุทธ์นี้ไม่มีการเสียสละอันเป็นเชิงสัญลักษณ์เลยครับ ทั้งทั้งที่มีสตังค์ไม่น้อยนะครับเงินส่วนตัวนายประยุทธ์เงินส่วนตัวพลเอกประวิตรเงินส่วนตัวพลเอกอนุพงศ์ หรือเงินส่วนตัวคณะรัฐมนตรีแค่จะ สละเงินเดือนกูก็ไม่สละ สื่อเขาก็เรียกร้องให้สวสละเงินเดือนฉันก็ไม่สละเอาก็ว่ากันไป ดังนั้นวันนี้ มันยิ่งเห็นชัดผมเอาคลิป เมื่อวันเสาร์ มาทำให้ท่านดูว่า ในประเทศ ที่พัฒนาแล้วนี่เขาดูแลประชาชนดีมาก ในขณะที่ประชาชนนี่ ของคนไทยนี่ต้องไปแย่ง กับข้าวกันในตู้ที่เรียกว่าตู้กับข้าวปันสุข รัฐมนตรีแทนที่จะทำนโยบายไปช่วยประชาชน อย่างกรณีของหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ ก็ไม่ทำอะไร แล้วดูจะได้ทีครับเตรียมจะไปอ้างแล้วจำคำผมไว้นะ ถ้าเกิดรัฐบาลประยุทธ์เกิดล้มเหลวแก้ปัญหาไม่ได้ มันก็จะไปบอกว่าประยุทธ์ใช้ภาวะฉุกเฉินบีบให้มันทำอะไรไม่ได้เลย เนี่ยโยนบาปให้ประยุทธ์ไปนี่วิธีการประชาธิปัตย์ก็เป็นอย่างนี้ แต่อันนี้ผมพูดในอนาคตแต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่าเห็นแล้วนี่ อยากจะบอกพี่น้องว่าเฮ้ยคนเป็นรัฐมนตรีเขาไม่ได้ทำแค่นี้นะ ชาวบ้านเขาคิดเรื่องตู้กับข้าวปันสุข ก็เลยกลายเป็นข่าวหนังสือพิมพ์ แม่ไอ้นักการเมืองประเภทนี้ล่ะครับอย่างพรรคประชาธิปัตย์นี่ พอเห็นข่าวหนังสือพิมพ์เอ้ยเล่นได้เว้ย แหมหัวหน้าพรรคไปแล้วเดินทางไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ นายจุรินทร์ไปหยิบ บะหมี่สำเร็จใส่ตู้กับข้าว ไอ้นี่มันเรื่องของชาวบ้าน คุณเป็นรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์นี่คุณใช้หัวในการวางนโยบายจัดโครงการพิเศษลงไปช่วยเขาไปเรื่องเป็นราวไหม ไอ้นี่เรียกเรียกว่า หากินกับน้ำลายประชาชนเท่านั้นเอง ดังนั้น ผมเอาหลักฐานในลอสแองเจลิส เขาไม่ใช่เพียงแต่แจกอาหารแห้งเท่านั้นไออาหารแห้งเขาก็แจกกันอยู่แล้วครับทุกรัฐเขาแจกกันช่วยกัน โบสถ์ก็ช่วยกันนี่เขาทำกับข้าวสำเร็จเลยครับใส่กล่องเรียบร้อยส่งไปตามบ้านที่ลอสแองเจลิสผมเอาคลิปมาให้ท่านดูเขาส่งวันละสองล้านกล่องสองล้านบ้านสองล้านคนนะครับ คนสูงอายุที่แจ้งเขาไป แล้วเขาก็เอามาส่งให้ ทุกวัน เขาทำได้ ผมก็เปรียบให้ท่านเห็นว่านี่คือระบบ ระบบมันดีเนี่ยมันทำให้ประชาชนมีความสุข วันนี้คนไทยทุกข์เพราะระบบมันเลว วันนี้ยิ่งหนักไปอีกครับ ผมได้พบหลักฐานมีเพื่อน ผู้รักประชาธิปไตย นะครับ จากสวิตเซอร์แลนด์ ส่งคลิปมาให้ดู บอกว่า ในขณะที่ประชาชนทุกข์ยากกันอย่างนี้คนไทยต่างประเทศก็รู้ครับ แต่มีข้าราชการชั้นสูง เขาใช้คำว่าข้าราชการชั้นสูงสูง แจ้งผมมาบอกมีข้าราชการชั้นสูงสูง ไปนอนพักตากอากาศ อยู่ที่ เมืองเล็กๆในหุบเขา สวยงาม แล้วเข้าใจว่าน่าจะเปิดร้านอาหารไทยที่โรงแรมนั้นด้วยแล้วก็อยู่กินกันอยู่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอารายละเอียดมาให้ท่านดู ผมถึงบอกกับท่านเลยครับว่าไอ้ระบบอย่างนี้นี่มันอยู่ไม่ได้แล้วล่ะครับ มันไม่ใช่พึ่งมากินประชาชน มันกินประชาชนกินเลือดกินเนื้อประชาชนมายาวนาน ท่านทักษิณพยายามจะจัดระบบรัฐสวัสดิการลงไป เอาเงินภาษีของเขาเนี่ยกลับไปหาเขามันก็ไม่ยอมมันก็ล้มใครที่จะเอาเงินไปให้ประชาชนมันล้ม แล้วมันก็อ้างว่าคนเหล่านี้เป็นคนไม่ดีขาดคุณธรรมจริยธรรมจะทำให้บ้านเมืองเสียหาย ประชานิยมอย่างงู้นอย่างนี้ วันนี้มันก็ชัดเจนว่าไอ้ยุทธมันก็เลียนแบบเขาทุกอย่างแต่ทำไม่ได้ดีเท่าเขา แล้วที่เลียนแบบเขาแล้ว เกิดการทุจริตภายใน ในระบบที่ไม่มีการตรวจสอบห้าปีมานี้ ก็ยิ่งหนักทำให้ระบบมึงล้มเหลวหมดไม่เห็นเลยครับ e-learning วันแรกก็เจ๊งแล้ว เออ เออ ดา Big Data ลงทะเบียนก็ไม่จริงระบบ เอ ไอ ก็มั่วไปหมดที่จะให้เงินคนละ ห้าพัน ดังนั้นวันนี้เนี่ย ลึกๆของระบบนี้คือ มันเอาเงินของประชาชนภาษีของประชาชนเนี่ยไปอยู่กินกันข้างบนนู่น สุขสบาย แล้วก็อวดอ้างคุณธรรมของคนชั้นสูง คนข้างล่างก็เป็นคนกระเลวกระลาด ดังนั้น วันนี้ผมยังชื่นชมคณะก้าวหน้าเขานะที่เขาเคลื่อนไหวอยู่ในประเทศไทยนี่แต่ไม่ได้ไปตำหนิกลุ่มอื่นแล้วครับ อาจารย์ปิยบุตร เขาบอกว่า คณะก้าวหน้านี่ลงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้นะครับ คณะก้าวหน้าปลุกคนขับไล่ ประยุทธ์สืบทอดอำนาจซัดนั่งร้านนักการเมือง ผมว่าได้เวลาแล้วล่ะครับพี่น้องครับ ผมชื่นชมที่เอามันต้องมีหัวหอกครับ หัวหอกตรงๆอย่างนี้ต้องขับไล่รัฐบาลนายประยุทธ์ เอามันไว้ไม่ได้แล้วครับ มันจะดิ้นไปดิ้นมาแล้วแต่มึง แต่ว่าวันนี้เราต้องเปิดโปงให้เห็นว่าในขณะที่มึงบอกว่าประชาชนอย่าเอาเปรียบกันต้องเสียสละอย่างนั้นอย่างนี้จะต้องติดกล้องวงจรปิดพวกมึงก็แย่งตำแหน่งกันเพื่อจะมาคุมเงิน เงินกู้ขนาดตังก็ไม่มีแล้วนะครับจะกู้ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้าน มันก็แย่งกันที่จะมาคุมเงินตัวนี้ เพราะมันต้องมีส่วนแบ่งแน่นอนจากโครงการที่ไหลลงสู่พื้นที่ แล้วมันก็หวังว่าเมื่อไหลลงสู่พื้นที่แล้ว หากการเมืองมีอันเป็นไปก็จะได้ ได้เงินทอนติดกระเป๋าไปเลือกตั้งกันแล้วก็กลับมาใหม่อีกมันมองถึงขนาดนั้นครับ ผมถึงเปรียบเหตุการณ์นี้เหมือนกับเหตุการณ์ รัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ไงครับ งบไทยเข้มแข็งแบบเดียวกัน ประเทศไทยกำลังแย่กำลังแย่จ่ายเงินลงไป แปดแสนล้านปรากฏว่ามันไปกินกันต่อเก็บเงินมาแต่มาเลือกตั้งแล้วมันก็แพ้แต่วันนี้มันเห็นว่าเงินยังมีความสำคัญถ้าเราเก็บเงินได้มากที่สุดไปซื้อเสียงเต็มที่กลับมาอีก เพราะรัฐธรรมนูญมีสองร้อยห้าสิบให้ ให้ฝ่ายมันเป็นนายกอยู่แล้ว เห็นไหมครับ ดังนั้นวันนี้ที่อาจารย์ปิยบุตรบอกว่า คณะก้าวหน้าปลุกคนขับไล่ประยุทธ์ที่ลงไทยรัฐที่ผมให้ท่านดูนี่ผมว่าถูกต้องแล้ว ผมก็จะเปิดหลักฐานนะครับ ที่ พี่น้องคนไทยผู้รักประชาธิปไตยที่ประเทศสวิตนี่เขาส่งมาให้ โรงแรมนี้ชื่อโรงแรม วาลเด็ก อยู่ในเมืองแอนเจนแบก ภาษามันออกเยอรมันหน่อยนะครับเพราะเป็นในสวิสนี่เขาพูดหลายภาษานะฮะ ปีกหนึ่งพูดภาษาฝรั่งเศสปีกหนึ่งเยอรมันเพราะว่าสวิสนั้นเป็นประเทศเล็กๆ กลางยุโรป เพียงแต่ว่า มีการพัฒนา นะครับ ไม่มีทางออกทะเลละแต่ว่าถูกปิดล้อมหมดดังนั้นใกล้ประเทศใหญ่ก็พูดใกล้เยอรมันก็พูดเยอรมันใกล้ฝรั่งเศสก็พูดฝรั่งเศส ชื่อเมืองนี้ก็ชื่อ เอ่อเมืองแอนเกิลแองเกิลแบก นะครับอยู่ในเป็นเมืองในหุบเขาใกล้ๆกับเมืองลูเซิร์น โรงแรมที่ผมพูดถึงนี้คือโรงแรม วาลเด็ก ผมให้ท่านดูโรงแรมวาลเด็กนะครับ ในบรรยากาศ ฤดูหนาวก็สวยงามครับ หิมะขาวโพลน ไม่ต้องกลัวหนาวนะครับเขามีฮีตเตอร์อย่างดีในโรงแรม ในฤดูร้อนนะครับ ในฤดูร้อน ก็เห็นยอดภูเขา ยังมีหิมะสวยงาม ดอกไม้ใบไม้ผลิ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านดู นี่ดูจากเบื้องสูงครับ ถ่ายจากเบื้องบนลงมาก็จะเห็นโรงแรมตั้งอยู่ในหุบเขา นะครับ เป็นโรงแรมเก่าๆโรงแรมเก่าๆในยุโรปนี่สวยงามครับ สวยงามทีเดียวละ อ่ะทีนี้ดูภายในโรงแรมบ้าง เดี๋ยวผมจะให้ท่านดูภาพที่เพื่อนเนี่ย เขาถ่ายมาให้เรียบร้อย นะครับถ่ายสภาพเมือง แล้วเขาก็ถ่ายในโรงแรมเลย แต่ว่าไม่เห็นไม่เห็นบุคคลสำคัญนั้นนะครับ เขาก็ ยังยืนยันว่ามีคนสำคัญข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หรือชั้นสูงสูงนอนพักอยู่ที่นั่นเป็นปกติไม่รู้ร้อนรู้หนาวกับประเทศไทยเลย กินเงินภาษีของประชาชน ใช้เงินภาษีของประชาชนสุขสบายอยู่ที่นั่น นี่บรรยากาศภายในห้องโรงแรมในฤดูหนาวที่เขาจัดโชว์ไว้นะครับ ท่านจะเห็นนะฮะเขาติดกระจกรอบหมดสวยงามนะครับ ห้องอาหาร ชุดอาหาร ก็จะเห็น มองออกไปในฤดูหนาวก็จะแหม มีความสุขเสียช่างกระไร นะครับ ในฤดูหนาวจะเห็นหิมะขาวโพลนนั่งทานอาหารไปอุ่นอยู่ในโรงแรมก็เห็นหิมะขาวโพลนสวยงามสำหรับคนไทยนี่ถือว่ามีความสุขที่สุดนะครับเพราะเราไม่มีหิมะ นี่เป็นบรรยากาศตอนค่ำคืนแสงสลัวสลัวก็จะเห็น เอ่อเมืองเล็กๆในหุบเขา นะครับเพราะว่าโรงแรมนี้ตั้งอยู่บนเนิน นะครับทำเลดีสวยงามมาก มีร้านอาหารไทย ที่ ผู้รักประชาธิปไตยเขาสงสัยว่า น่าจะเป็นการลงทุนของข้าราชการชั้นสูงๆครับ เพราะว่า เมืองเล็กๆนี่ จะให้คนมากินอาหารกันยังไง อย่าเพิ่งเข้าใจว่าโอ้โหอาหารไทยนี่เด็ดใครๆก็ชอบไม่จริงนะครับอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะ อันนี้เราเข้าใจผิดกันมานานแล้ว มีฝรั่งส่วนหนึ่งชอบแต่อีกฝรั่งอีกส่วนหนึ่งกินไม่เป็นเลยครับ แล้วไม่เอาเลยนะฮะ มันก็เหมือนคนไทยบางคนกินอาหารอาหรับไม่ได้เลยอย่างเงี้ย อาหรับเขาบอกของเขาอร่อยก็ว่าไปอันนี้มันเรื่อง ทางใครทางมัน แล้วเมืองเล็กๆนี่จำนวนประชากรก็ไม่มาก จะหาใครมานั่งกินตามร้านอาหารก็ยากลำบากนี่ยังไปตั้งอยู่ในโรงแรมอีกครับ เพื่ออะไรฮะ เพื่อให้ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เหล่านี้ ได้ไม่ต้องไปไกลฮะกินที่นี่เลยจะไปกินข้างนอกก็ได้ ก็เลยเปิดร้านทำมาค้าขายด้วย นะครับ มีเบียร์ไทยด้วยนะครับจิบไวน์จิบเบียร์ไทยโอ้มีความสุขเขาสังเกตว่าที่เป็นร้านอาหารนี้มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่พักอยู่ที่นี่แต่เขาไม่เห็นตัวนะฮะเขาไม่เห็นตัว แต่เขาเห็น เจ้าหน้าที่คล้ายๆทหารฮะ ทั้งหญิงทั้งชายเป็นผู้รับใช้เนี่ยอยู่ที่นี่ ร้านอาหารไทยนี้ชื่อร้านสยามไทยครูซิน นี่ครับ อยู่ในโรงแรมนี้ด้วยนะครับ นี่คือลักษณะจานอาหารของโรงแรม ที่เขาจัดไว้โชว์ แล้วก็ ท่านดูนะครับ มีเบียร์ไทยอยู่ข้างๆด้วยนะครับ แม่อยู่ถึงกลางหุบเขานี่ การจริงอยู่ครับมันก็หาได้ทั้งนั้นแหละ จะเอาเบียร์ไทยเบียร์สิงห์เบียร์ช้างได้ทั้งนั้นแต่ว่ามันไม่ได้มากมายมันไม่ใช่หาง่าย <laughs> ต้องเข้าใจก่อนนะครับชีวิตในต่างประเทศจริงๆนี่ใครบอกโอ้ยเบียร์สิงห์เบียร์ช้างไปทั่วหมดทั่วหมดก็จริงแต่มันไม่ได้มีมีกันทุกที่ในเมืองเล็กๆจะหายากครับ นะครับ นี่ก็ลักษณะอาหาร ผัด ผัดกะเพรากุ้งสด เห็นไหมครับ นี่เขาแสดงนะอยู่ในนี้ ท่านดูบรรยากาศนะฮะมองจากจุดนี้ไป ในร้านอาหารไทยนี่มีดอกบัวด้วยนะครับ สัญลักษณ์ใช่เลย จิบไวน์ มีดอกบัวมีแสงเทียนอยู่ในดอกบัวมองไปก็ จะเห็นบรรยากาศของ ภูเขาที่มีหิมะปกคลุมตลอดปี วันไหนอากาศอุ่นมานั่งทานข้างนอกครับ นี่เป็น ผัดเผ็ดครับ ผัดเผ็ดทะเลทะเลผัดเผ็ด กินไปก็อบอุ่น บรรยากาศข้างนอกจะเห็นหิมะเย็นก็จริงครับแต่ว่าพอกินแล้วสไปซี่เครื่องเทศมันก็ร้อน ร้อนก็อุ่นแม่มีความสุขจริงๆแล้วก็ นี่ครับอาหารที่เขาเสิร์ฟมา ของไทยแน่ๆครับมีข้าวแล้วข้าวไม่ใช่ตักตักธรรมดานะครับธรรมดาถ้าเป็นร้านอาหารฝรั่งอาหารจีนนี่ข้าวไม่ประณีตอย่างนี้หรอก นี่เป็นอาหารข้าวประณีตต้องใส่เป็นรูปหัวใจ นะฮะครอบมา อาหารก็ข้าวก็เสิร์ฟมา โรยงามาข้างหน้าด้วยสวยเชียวครับ ยามค่ำคืนมีผัดเปรี้ยวหวานมียำเนื้อเห็นไหมครับ ได้แสงเปลวไฟเล็กๆแสงเทียนจากในดอก ดอกบัว วันนี้อย่าหาว่าผมมาพาก <laughs> มาพากหนังให้ท่านเห็นแล้วชื่นชม เป็นรายการท่องเที่ยวนะ วันนี้เอาเบาๆบ้างก็ดีแต่เป็นเบาๆที่มีเนื้อหา แล้วดูจานเด็ดนี่สิครับ อันนี้แล้วก็ ถ้าไม่ใช่ตำรับชาววังแล้วไม่ใช่แน่ครับ จริงอยู่ครับใครจะทำไม่รู้ล่ะแต่ต้องเป็นคนปราณีตและต้องบริการข้าราชการชั้นสูงสูงจริงๆผมเชื่อ เพราะอะไรครับ แม่ นี่เนื้อ เนื้อ พันเอ่อกุ้งพันอ้อย เปาะเปี๊ยะไก่ทอด จิ้มน้ำจิ้มรสหวานหวานถูกปากคนไทยแต่เสิร์ฟอยู่ใน สแลก คานกระบุงเล็กๆสวยไหมฮะ ผมอยากให้ท่านดูภาพนี้นานๆนะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้ท่านเห็นทั้งหมด ว่า เรื่องนี่ผมไปคอปมาจากใน คลิปที่เขาให้มาให้ผมดูนะครับ นี่ครับข้าวผัดแบบไทยๆในร้านอาหารโปรดสังเกต เบียร์ขวดเขียวๆนะครับ เบียร์ช้างนะครับเบียร์ช้าง <laughs> เห็นไหมครับ ใช่แน่ละร้านอาหารนี่ใช่แน่ เอาละ ผมให้ท่านดูภาพนิ่ง ทีนี้จะมาดูภาพเคลื่อนไหว ของเมืองนี้ นะครับ โรงแรม เดี๋ยวชื่อโรงแรมอะไรบอกอีกที โรงแรมแอลเดก <laughs> เรียกยากจังครับขอโทษทีโรงแรมวาลเดก จะเป็น เอ แบกซะแล้วไม่ใช่นะครับ <laughs> วาลเดกเมืองแองเจนแบก เอานะครับ เดี๋ยวท่านดูนะครับผมทำเขา เขาเอามาให้ผมดูผมก็เอามาให้ท่านดูเขาส่งมาอย่างเงี้ยครับ เอางี้ดีกว่าอ่ะ เอาดูสิ นี่เป็นบรรยากาศเมืองนะครับ แองเจนแบก ในฤดูของ ใบไม้ผลินะครับ หิมะไม่มีแล้วมีแต่อยู่บนยอดเขาเมืองก็สวยงามครับ อากาศสบายๆ แต่ว่าอยู่ในเหตุการณ์ปัจจุบันนี้คือ ช่วงโรคระบาดผู้คนไม่ค่อยมีครับ มีคนนิดๆหน่อยๆเดินอยู่ แม่คนทำก็ใช้เสียงไวโอลิน ไพเราะใช่ไหมครับ ถ่ายมาให้ท่านดู ต้องขอบคุณเพื่อนๆผู้รักประชาธิปไตยในสวิตเซอร์แลนด์นะครับ นี่ครับลักษณะโรงแรมนะครับท่านดูลักษณะโรงแรม ที่ข้าราชการชั้นสูงสูงพักอยู่ ในขณะที่ประชาชนทุกข์ยากอยู่ขณะนี้ นี่ภายในบรรยากาศโรงแรมครับ อาหารต่างๆนะครับ ถ้าใครดูใน YouTube ท่านจะได้เห็นภาพไม่สั่นนะครับนี่ผมต้องยืนให้ท่านดูใน Facebook ไปดูใน YouTube เอ่อรีรันหรือ อัปโหลดใหม่อีกทีนะครับ นี่คือบรรยากาศ ระเบียงทานอาหารไทยครับ นี่ห้องพักครับห้องพัก เปิดหน้าต่างออกไปก็จะเห็นหุบอยู่ในหุบเขาเพราะโรงแรมตั้งอยู่บนเนิน โอเคนะครับ เพื่อนๆครับ คลิปที่ให้ท่านได้ดูนี้เป็นคลิป ที่ผู้รักประชาธิปไตย จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ส่งมา แล้วเขาก็ ตั้งข้อสังเกต เขาทราบเรื่อง ว่ามีคนสำคัญเนี่ยมาพักอยู่ที่นี่ เพียงแต่เขายังไม่มีหลักฐาน ผมก็ไม่อยากจะไปบอกว่าเป็นใคร เขาใช้คำว่าข้าราชการชั้นสูงสูง แล้วเขาก็รับทราบข่าวว่าคุณประยุทธ์บอกว่า มีคนที่ ทำงานแค่หกเดือน แล้วก็อยู่กินได้ทั้งปี คือเขาติดตามสถานการณ์ในประเทศไทยหมดแล้วครับ แล้วยิ่งเขาเห็นประชาชน ทุกข์ยากต้องแย่งอาหารกันในประเทศไทย ขอเงินเยียวยาก็ต้องแออัดยัดเยียด รัฐบาลก็พยายามจะตัดออกเขาก็เรียกร้อง เขาเห็นแล้วก็เขาก็เห็นใจและสงสารพี่น้องคนไทย แล้วยิ่งเขามาเห็นข้าราชการชั้นสูงสูง อยู่กินกันสุขสบายกันในต่างประเทศอย่างนี้เนี่ย เขาก็รับไม่ได้ครับ เขาได้ข่าวแล้วเขาก็ไปดูกัน ไปแล้วเขาก็ไปถ่ายสภาพเมืองนะครับ แล้วก็ถ่ายเข้าไปในโรงแรม แล้วก็ เข้าไปในร้านอาหารดูสภาพต่างๆเก็บรายละเอียดต่างๆมาให้ท่านดูทั้งหมด แต่ที่เขาทำมาเนี่ยยาวกว่านี้ แต่ว่าผม จะเอามาเปิดให้ท่านดูแล้วมายืนดูนี่แหมเครื่องไม้เครื่องมือไม่มีมันก็เมื่อยหลังกันนะครับ เดี๋ยวผมทำขึ้น YouTube แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะตัดต่อเอาเต็มๆที่เขาส่งมาเนี่ยให้ท่านดูเต็มๆเลยคือว่านี่คือบรรยากาศเมือง เอ่อเมืองแองเจลแบก ในหุบเขานะครับ ที่อยู่ ใกล้กับเมืองลูเซิร์น เป็นเมืองเล็กๆนะครับเมืองเล็กๆในหุบเขา แล้วโรงแรมนี้ก็ อยู่ในอยู่บนเนินครับ เอ่อเห็นมองลงไปก็จะเห็นเมืองเล็กๆเห็นหุบเขาเห็น ภูเขาที่มียอดปกคลุมด้วย หิมะเหมือนปุยฝ้าย ยามฤดูหนาวก็สวยงามแบบหนึ่งฤดูร้อนก็สวยงามแบบหนึ่ง แล้วก็ ในฤดูใบไม้ผลิอากาศก็สดชื่นเดินไปตามถนนนี่เดี๋ยวท่านดูฮะ รายละเอียดผมจะ เก็บรายละเอียดที่เขาถ่ายให้มาทั้งหมดเนี่ย เปิดให้ท่านดูให้หมดเลยก็แล้วกัน นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมบอกว่า วันนี้ครับ ประเทศไทยไม่ยากจนแล้วครับ แต่ว่า คนที่มีอำนาจในบ้านนี้เมืองนี้มันเอาเงินภาษีของประชาชนไปใช้ส่วนตัวมัน ในรูปแบบอื่นๆที่เขียนไว้ในโครงการต่างๆในในงบประมาณ เราตามดูไม่หวัดไม่ไหวแล้วครับ แค่งบกลางอย่างเดียวมันก็เขียนจนปวดหัวผมต้องมานั่งแจกแจงให้ท่านดีดูทีละตอน ดูเสร็จเรียบร้อย บางทีท่านดูแล้วไม่ได้กดไลค์ด้วยมันก็ไปไม่ถึงไหนบางคลิปนี่ผมเอาหลักฐานดีๆมาเนี่ยมันก็ไปไม่ได้มากไม่ถึงไม่ถึงล้านวิว แม้อยากให้ถึงล้านวิว อย่างว่าข่าวมันก็เยอะครับ ดังนั้น ผมถึงบอกกับท่านว่า วันนี้เนี่ย เราต้องช่วยกัน ในการกระจายข่าวออกไป ด้วยการกดไลค์นี่แหละครับ แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆให้เขาได้เห็น ว่าในขณะที่ประชาชนทุกข์ยากอดอยากยากจนแย่งกันอาหารกัน คนส่วนน้อยที่อยู่ข้างบนอยู่สุขสบายนี่คือของจริง แล้วต่อไปข้อมูลเหล่านี้ ตามที่ภาพที่ท่านเห็นในภาพยนตร์ที่ผมโชว์ให้ท่านดูนี้ ผมเชื่อว่าจะมีหลักฐานเพิ่มเติมอีกครับ แล้วก็ สุดท้าย ก็จะมีหลักฐานให้เห็นว่าใครเป็นใครอีกเหมือนกัน แล้วพี่น้อง จะ อยู่ในชีวิต ที่ถูกหลอกลวงถูกกดขี่ บีบคั้น ชนิดที่พูดก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ สื่อมวลชนมันก็สอพลอ รับผลประโยชน์จากอำนาจรัฐ แล้วก็พยายามจะปกปิดเพราะมันได้ประโยชน์ มันก็มาบิดเบือนเรื่อยครับโดยเฉพาะไอ้คนที่เข้าเป็นสลิมที่อ้างตัวเป็นสลิมหรือจะอ้างตัวเป็นอะไรก็แล้วแต่ อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ทหาร ที่ทำ ไอ โอ เข้ามาในรายการเราก็ด่าสาดเสียเทเสียก็ว่าไปไม่เป็นไร ผมไม่เคยโกรธในทหารชั้นผู้น้อยในตำรวจชั้นผู้น้อยเพราะผมถือว่าเขาต้องทำตามหน้าที่ ไม่ทำก็ไม่ได้ แต่ว่าเขาทุกข์ยากไหมทุกข์ยากเหมือนกันครับเขาได้เพียงเศษเสี้ยวเนื้อเท่านั้นเองที่ไปแบ่งปัน ครอบครัวเขาได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าได้กินแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาก็ลำบาก แต่เขาก็หวังว่าเอาเถอะเมื่อเป็นราชการเป็นตำรวจเป็นทหารมียศสูงขึ้นพ่อแม่ก็จะได้ดีขึ้นเขาก็คิดเฉพาะหน้าของเขาเท่านี้ แต่แน่นอนครับไอ้ระบบอย่างนี้ระบบเผด็จการอย่างนี้มันปูนบำเหน็จให้กับคน ทหารทั้งหมดไม่ได้ มันปูนบำเหน็จให้กับทหารที่สภ.ตำรวจที่สภ.เจ้าหน้าที่ที่เลียมันเท่านั้นเอง เมื่อคนส่วนใหญ่รู้ความจริงเหล่านี้ก็จะได้ ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงบ้านเมือง นะครับ แล้ววันนี้สถานการณ์การเปลี่ยนแปลงบ้านเมือง จำเป็นที่ บ้านเมืองจะถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มันก็มีสัญญาณบอกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาคุยกัน ว่าสัญญาณอะไรยังไงนะครับ